ดีใจนะครับที่ในการลงทุนของผมเนี่ยทำให้แฟนวอลเลย์บอลทั้งหมดมีความสุข ถ้าตัดสินใจทำอะไรไปแล้วเนี่ยจะไม่รู้สึกเสียดายในสิ่งที่ตัวเองทำไปทำให้เป็นสโมสรอาชีพอย่างเต็มที่ ค่าตอบแทนนี้ไม่มีปัญหาแต่มันจะเป็นรายละเอียดของระเบียบเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่าข้อจำกัดแตกต่างกันไปนะสำหรับทีมชายนะครับรู้จักกันในระดับหนึ่งแล้วนะฮะก็ค่อนข้างง่ายที่จะดีลกันมาส่วนทีมหญิงเนี่ย ผมเพิ่งทำทีมปีนี้ปีที่2นะครับ สำหรับการดีลน้องๆแต่ละคนเนี่ยก็การพูดคุยกันแต่ละคนเนี่ย 2-3 ครั้งกว่าจะลงตัวกันสำหรับนุชเนี่ยคุยกันสักระยะหนึ่งนะครับก็คิดว่าคงจะยากที่น้องจะมาสนใจทีมงานนะไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ชหรือเพื่อนร่วมทีมนะก็เป็นส่วนหนึ่งที่น้องจะตัดสินใจมาเล่นว่า โอเค อยากมาเล่นกับเรา
เราต้องบอกว่าเราชื่นชมอยู่แล้วเพราะว่าอย่างพี่เดชาเขาทำด้วยใจเขาทำทีมเขาก็ประสบความสำเร็จมั่งไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าเขาก็ไม่เคยท้อเขาอยากจะพัฒนาให้เป็นสู่ความเป็นมืออาชีพจริงๆซึ่งเราเห็นแล้วว่าแบบถ้าเรามาช่วยเสริมทีมตรงนี้ทีมเขาอาจพัฒนาเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางสตาฟโค้ชหรือว่าทางน้องๆรุ่นใหม่ควบคู่กันไปเด็กเมื่อเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่เขาจะได้มีความเป็นมืออาชีพในตัวด้วยค่ะ
ในการเติบโตทางธุรกิจในช่วง 3 เดือนนี้ไม่กระทบนะฮะของเราเนี่ยเป็นผลิตทางด้านอาหาร นะฮะทำให้ผลกระทบที่มาถึงบริษัทเนี่ยก็น้อยส่วนต่างประเทศเนี่ยเราคงตั้งทีมการตลาดเพื่อลุยตรงนี้เพื่อเพิ่มยอดขายด้วยครับเป้าในปีหน้าเนี่ยก็จะทะลุพันล้านให้ได้ ถ้าตัดสินใจทำอะไรไปแล้วเนี่ย จะไม่รู้สึกเสียดายในสิ่งที่ตัวเองทำไปจะทำอะไรให้มันดีขึ้นจะทำอะไรที่เราขาดในการที่เราจะทำให้เป็นสโมสรอาชีพอย่างเต็มที่ จะเน้นสร้างเด็กเข้ามาเสริมทีมปีละ 4-5 คนเนี่ย ฝากถึงเยาวชนนะครับน้องนักกีฬาวอลเลย์บอลนะครับทางสโมสรไดมอนด์ฟู้ดเองก็จะเปิด คัด เพื่อเป็นเยาวชนในสังกัดของสโมสร ถ้าใครสนใจก็ติดตามทางเพจอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะประกาศให้ทราบครับผม